สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพบหมอเด็กจุฬาภรณ์ รายการที่จะมอบทั้งสาระและความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเด็ก แก่คุณแม่มือใหม่ และผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ภาวะชักจากไข้สูง เนื้อหาจะน่าติดตามขนาดไหน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนฤพร เกษมลาวัณย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนภทัย โสจิศิริกุลค่ะ พวกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญสาขากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ไข้ชักกันนะคะ
ค่ะ แน่นอนว่าทุกวันนี้นะคะ คือพ่อแม่หลายคนมีความกังวลว่าอะไรคือไข้ชักนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาหลักๆเลยที่เวลาพ่อแม่มาหาหมออะค่ะที่คลินิกผู้ป่วยนอกค่ะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยมักจะมีคำถามหลายๆคำถามเลยเกี่ยวกับไข้ชักค่ะ ไม่ทราบว่าคุณหมอนฤพรเนี่ยเจอคำถามประเภทไหนมาบ้างคะ
ที่เจอหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่พามาว่าเด็กมีไข้ชักมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีโอกาสจะเป็นลมชักในอนาคตหรือเปล่าค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยคุณหมอนะคือเคยเจอเหมือนกับว่าถามว่าเอ๊ะเด็กมีไข้แล้วชักเนี่ยจะส่งผลต่อระดับสติปัญญาในอนาคตหรือว่าพัฒนาการช้าได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีคำถามที่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่จะกังวลที่สุดก็คือ ขณะที่น้องเนี่ยมีอาการชักอยู่อย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะแบบตกใจไม่ได้สติไม่รู้ว่าจะต้องพาไปโรงพยาบาลเลยหรือว่ามีการรักษาเบื้องต้นให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลก่อนที่จะพามาโรงพยาบาลหรือเปล่าค่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไข้ชักทั้งหมดกันค่ะ ค่ะสำหรับภาวะชักจากไข้สูงหรือว่าที่คุณพ่อคุณแม่เรียกกันว่าไข้ชักหรือว่าภาษาอังกฤษทางการแพทย์ที่เรียกว่า febrile convulsion หรือว่า febrile seizure ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันค่ะว่าไข้ชักเนี่ยเป็นภาวะที่ สามารถอธิบายทางการแพทย์ว่าอะไรหรือว่ามีสาเหตุอะไรหรือว่ามีอาการอย่างไรค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมารู้กันถึงว่าเราจะรักษายังไงค่ะแล้วก็เวลาแบบพยากรณ์โรคของโรคนี้จะเป็นยังไงแล้วเวลาเด็กมีไข้ชักขึ้นมาเนี่ยเราต้องจัดการยังไงบ้างเป็นวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะนอกจากนั้นเนี่ยก็คือมารู้เกี่ยวกับการป้องกันการเกิดโรคซ้ำได้ค่ะ
ค่ะภาวะไข้ชักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเด็กกลุ่มอายุประมาณ 6 เดือนถึง 5 ปีค่ะเพราะเขาเชื่อว่าเด็กกลุ่มอายุนี้ค่ะสมองเนี่ยยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ค่ะเมื่อมีการติดเชื้อโดยเฉพาะการติดเชื้อที่มีอุณหภูมิร่างกายเกิน 38 องศาค่ะเขาก็จะมีไข้แล้วก็กระตุ้นให้เกิดอาการชักตามมาได้ค่ะ ค่ะซึ่งสาเหตุของไข้ชักก็เป็นอย่างที่หมอบอกไปนะคะส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากการติดเชื้อค่ะและทำให้เด็กมีไข้หลังจากนั้นก็จะกระตุ้นให้เกิดมีอาการชักเกิดขึ้นมาค่ะ ค่ะต่อไปเราจะมาพูดถึงลักษณะของอาการชักค่ะคุณพ่อคุณแม่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกกำลังชักอยู่บางทีก็เห็นแค่ว่าเขานิ่งๆไปแล้วเรียกไม่ตอบสนองอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราจะมาอธิบายว่าลักษณะของอาการชักที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างค่ะ หลักๆที่จะเป็นเนี่ยนะคะก็จะเจอได้ว่าเด็กอาจจะมีอาการเกร็งกระตุกค่ะอาจจะเป็นทั้งทั่วทั้งร่างกายหรือว่าแค่บางส่วนของร่างกายก็ได้ค่ะหรืออย่างที่สองที่เจอได้บ่อยก็คือมีการเกลือกตาหรือว่ามีตากระตุกค่ะอาจจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งหรือว่า
ค่ะ
ขยับไปมาได้ค่ะ และอาจจะมีอาการอะไรได้อีกบ้างนะคะ
อาการอื่นๆที่พบได้นะคะโดยเฉพาะช่วงที่เด็กกำลังชักอยู่อะค่ะก็คือเด็กเขาจะเรียกแล้วไม่รู้สึกตัวค่ะไม่มีการตอบสนองค่ะแล้วก็อาจจะพบแบบมีปัสสาวะอุจจาระราดร่วมด้วยได้อะค่ะนอกจากนี้นะคะเวลาเขาชักเสร็จหรือว่าลักษณะเป็นเกร็งกระตุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะอ่อนแรงไปเลยค่ะแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียหลังชักได้ค่ะ
ค่ะมาถึงตรงจุดนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ขณะที่ลูกเราชักอยู่เนี้ยเป็นลักษณะของไข้ชักธรรมดาหรือว่าเป็นลมชักค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทางหมอเนี่ยจะอธิบายว่าไข้ชักเนี่ยมีลักษณะอย่างไรแล้วก็แยกจากลมชักอย่างไรเรื่องลมชักเนี่ยจะให้คุณหมอนพไทยพูดต่อให้นะคะ
ได้เลยค่ะโอเคค่ะ
ค่ะเรื่องของไข้ชักนะคะลักษณะหลักๆเนี่ยจะมีเด็กก็จะมีอาการเกร็งกระตุกค่ะส่วนใหญ่จะเป็นทั่วทั้งตัวค่ะอาจจะมีอาการตาเหลือกได้ ลักษณะ การชักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไม่นานไม่เกิน1นาทีค่ะแล้วก็หลังจากชักเนี่ยเด็กก็จะตื่นรู้ตัวรู้เรื่องตอบสนองดีค่ะและที่สำคัญเนี่ยมักจะไม่มีการชักซ้ำภายใน24ชั่วโมงค่ะคุณหมอนพไทย
อ๋อไข้ชักมันเป็นลักษณะแบบนี้เองเนาะอืมค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กเป็นลมชักอย่างเงี้ยค่ะจะมีลักษณะยังไงที่แตกต่างจากไข้ชักเหรอคะ
ค่ะสำหรับเด็กที่เป็น มีประวัติเข้าได้กับโรคลมชักเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีชักมาก่อนไม่ใช่ชักครั้งแรกในชีวิตนะคะหรือว่าเป็นการชักที่แบบไม่ได้มีปัจจัยกระตุ้นอะไรอะค่ะก็คือ ชักแล้วก็มีแบบไม่ได้มีไข้ไม่ได้อะไรนะคะคุณหมอนฤพรค่ะ
อืม เอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดการชักครั้งนั้นเป็นการชักครั้งแรกในชีวิตของเขาล่ะคะ
ก็ถ้าเป็นการชักครั้งแรกค่ะก็อาจจะต้องอิงว่ามีประวัติครอบครัวเป็นโรคลมชักมาก่อนไหมค่ะแล้วก็
อืม
อาศัยการตรวจร่างกายทางระบบประสาทค่ะแล้วก็การตรวจติดตามพัฒนาการต่อไปทีนี้คืออาจจะต้องอาศัยคุณหมอกุมารแพทย์ระบบประสาทอาจจะตรวจเพิ่มเติมโดยการใช้คลื่นสมองไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพื่อใช้ในการแยกโรคต่อไปว่าสรุปว่าเป็นไข้ชักหรือว่าเป็นโรคลมชักกันแน่ค่ะ
อืมก็มีข้อแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเราก็มาดูกันค่ะว่าเรารักษาภาวะไข้ชักได้ยังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเราต้องไปรักษากันที่สาเหตุนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรแน่นอนว่ามันเกิดจากการติดเชื้อเนาะแล้วก็เกิดจากการที่มีไข้สูงใช่ไหมคะก็เราก็คือต้อง รักษาภาวะไข้ค่ะก็คือ1เช็ดตัวลดไข้ค่ะกินยาลดไข้ค่ะเพื่อให้ไข้ลดลงเพื่อป้องกันการเกิดไข้ที่ไปกระตุ้นให้เกิดการชักซ้ำได้ค่ะ
อืม อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยการตรวจร่างกายค่ะระบบประสาทเพิ่มเติมค่ะเจาะเลือดเพิ่มเติมเพื่ออาจหาสาเหตุที่อาจจะเป็นสิ่งอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการชักได้ค่ะอย่างเช่นแบบภาวะเกลือแร่ผิดปกติในร่างกายภาวะน้ำตาลต่ำเป็นต้นค่ะคุณหมอนฤพร
อืมค่ะ อืม อืมโอ เคหมอก็ขอเน้นย้ำนิดนึงนะคะหัวใจของการรักษาไข้ชักนะคะที่สำคัญที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจก็คือต้องรักษา เรื่องการติดเชื้อค่ะก็คือการเช็ดตัวลดไข้ไม่ให้เด็กมีไข้ค่ะแล้วก็ทานยาลดไข้หรือที่เราเรียกกันชื่อคุ้นหูก็คือยาพาราเซตามอลค่ะก็คือทานได้ถี่มากที่สุดก็คือประมาณทุก
ค่ะ
4-6 ชั่วโมงค่ะแล้วก็เช็ดตัวลดไข้บ่อยๆอาจจะวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเช็ดตัวแล้วก็หลังเช็ดตัวค่ะ แต่ถ้าขณะที่พาส่งโรงพยาบาลแล้วเด็กยังมีอาการชักอยู่อะค่ะคุณหมอที่โรงพยาบาลอาจจะพิจารณาให้ยาหยุดชักค่ะซึ่งยาหยุดชักเนี้ยค่ะอาจจะต้องให้ทางหลอดเลือดหรือว่าให้ทางทวารหนักค่ะค่ะนอกจากนี้นะคะเรื่องการตรวจเพิ่มเติมอื่นๆเช่นการเจาะไขสันหลังเพื่อเอาน้ำไขสันหลังมาตรวจหรือว่าการ เอ็กซเรย์สมองนะคะทั้งสองอย่างนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพิจารณาทำก็คือในกรณีที่เด็กเนี่ย มีอาการชักที่เข้าได้กับภาวะลมชักค่ะหรือว่ามีตรวจร่างกายทางระบบประสาทแล้วพบความผิดปกติค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะได้ยินคำว่า EEG นะว่าเอ๊ะเราของลูกของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทำ EEG ไหมค่ะอยากให้คุณหมอนพไทยช่วยอธิบายเรื่อง EEG ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ ก็เพิ่มเติมนะคะเรื่องของ EEG ค่ะ EEG ย่อมาจากอะไรนะคะคือ Electroencephalogram ค่ะหรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่าการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองค่ะ
อืม
พ่อแม่บางคนเนี่ยก็คือบอกว่าเวลาลูกชักหรือว่ามีไข้ชักเนี่ยก็คือขอให้คุณหมอนะส่งตรวจทุกเคสเลยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะว่า EEG เนี่ยว่าใช้บอกได้ไหมว่าเป็นลมชักหรือว่าเป็นไข้ชักจริงๆเนี่ยยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวค่ะเพราะว่าตามคำแนะนำของ
อืม
American Academy of Pediatrics นะคะปี 2011 นะคะที่เราเรียกว่า AAP เนี่ยเขาแนะนำว่าจะส่งตรวจเนี่ยเมื่อกรณีที่หมอเขาสงสัยเท่านั้นค่ะว่าคนนี้เข้ากับภาวะลมชักค่ะก็มีเด็กประเภทไหนบ้างนะคะที่คุณหมอเขาจะแบบบ่งชี้ว่าให้ส่งตรวจได้ค่ะก็คือ1เนี่ยเด็กพวกนี้ชักซ้ำมาหลายรอบเลยค่ะหรือว่าถ้าเป็นชักครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบการชักที่ไม่ได้เหมือนกับที่กล่าวไปข้างต้นนะเป็นการชักแปลกๆเนี่ยค่ะหรือตรวจร่างกายเนี่ยระบบประสาทพบความผิดปกติค่ะนอกจากนี้นะถ้าเกิดว่างี้อาจจะมีพัฒนาการล่าช้าระดับสติปัญญาผิดปกติไปอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ที่สามารถทำให้ส่งตรวจเรื่องของ
อืม ค่ะ
EEG หรือคลื่นไฟฟ้าสมองได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาถึงการพยากรณ์โรคของภาวะไข้ชักกันค่ะในสังคมไทยเนี่ยมักจะมีความเชื่อว่าเด็กที่มีอาการชักแล้วเนี่ยจะไม่ฉลาดจะส่งผลกระทบกับสมองตอนโตค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะมีความกังวลมากเลยจะมาปรึกษากับหมอที่คลินิกบ่อยๆเลยเวลาลูกมีภาวะชักค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็สำหรับภาวะไข้ชักนะคะก็คือขอเน้นย้ำเลยว่ามันไม่ส่งผลต่อระดับสติปัญญาค่ะเนาะก็คือลูกก็คือชักเสร็จแล้วก็อาจจะรักษาตามโรคไปแล้วก็โตมาเป็นเด็กปกติค่ะยกเว้นเนาะในรายที่ชักนานเนาะมากกว่า 30นาทีอะค่ะจนส่วนใหญ่นะถ้าชักนานๆเนี่ยมันจะทำให้สมองขาดออกซิเจนแล้วก็เกิดเหมือนผลกระทบกับสมองต่อมาในระยะยาวได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเด็กชักนานขนาดนี้ค่ะมากกว่า30นาทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ใช่ภาวะไข้ชักธรรมดาแล้วอาจจะมีอย่างอื่นเนี่ยซ่อนอยู่ซึ่งอาจจะต้องตรวจรักษากันต่อไปค่ะ
อืม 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 ค่ะ อืมโอเคค่ะ ค่ะสำหรับการชักซ้ำนะคะเด็กเนี่ยมีโอกาสชักซ้ำได้ประมาณ1ใน3ค่ะหรือว่าเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์กลมๆก็คือประมาณ 30% ค่ะ
ค่ะ
นับจากครั้งแรกที่มีอาการชักค่ะซึ่งเขาจะชักได้ไปจนถึงประมาณ 5-6 ขวบค่ะหลังจากอายุนี้เนี่ยอาการชักจะน้อยลงมากแล้วค่ะยกเว้นในเด็กบางกลุ่มเช่นในกลุ่มที่มีประวัติครอบครัวเป็นไข้ชักหรือว่า
ค่ะ
เด็กที่มีอาการทางผิดปกติอื่นๆนะคะเขาอาจจะมีอาการชักได้นานกว่านี้ค่ะ
สำหรับคำถามที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นไข้ชักครั้งแรกนะคะแล้วก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นลมชักเนี่ยมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะคะอยากจะบอกเลยว่าความเสี่ยงเนี่ยก็คือค่อนข้างต่ำมากคือเทียบเท่ากับเหมือนเด็กทั่วไปเลยหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า
อืม อืม
เทียบกับเด็กที่เคยเป็นไข้ชักแล้วครั้งแรกกับเด็กที่ไม่เคยมีไข้แล้วชักเลยเนี่ยความเสี่ยงในการพัฒนาไปเป็นโรคลมชักเนี่ยคือเท่าๆกันค่ะแต่คนไหนบ้างที่มีโอกาสที่มีความเสี่ยงมากขึ้นที่เป็นไข้ชักแล้วจะพัฒนาไปต่อเป็นโรคลมชักเนี่ยเป็นใครบ้างก็คืออย่างที่เคยพูดไปเลยก็คือ1เนี่ย
อืม
ตอนที่มีอาการตรวจร่างกายเนี่ยพบความผิดปกติทางระบบประสาทค่ะหรือว่าภาวะเรื่องของแบบเวลาชักเนี่ยเขาดูชักไม่เหมือนภาวะไข้ชักนะรูปแบบการชักมันผิดปกติไปค่ะหรือมีประวัติโรคลมชักในครอบครัวค่ะแล้วก็ติดตามอาการไปพบว่าพัฒนาการช้าหรือว่าระดับสติปัญญาผิดปกติไปอะไรเงี้ยค่ะก็มีความเสี่ยงที่เขาจะ
อืม
พัฒนาไปเป็นโรคลมชักได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มาถึงวิธีการปฐมพยาบาลนะคะเมื่อลูกเราของเราเนี่ยมีอาการชักเนาะ
ค่ะ
ค่ะอย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่พ่อแม่ทุกคนควรจะต้องมีเวลาลูกชักก็คือตั้งสติค่ะเพราะว่าสติเนี่ยมันช่วยทำให้เราทำทุกอย่างได้อย่างมั่นใจถูกต้องรวดเร็วแม่นยำแล้วก็ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้นะคะค่ะอย่างแรกเลยถ้าเกิดลูกเราชักเนี่ยเราต้องพาเขาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะก็คือไม่เป็นที่สูงเพราะว่าเวลาเขาชักเกร็งเนี่ยบางทีเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจจะแบบหล่นลงมาได้ก็แนะนำให้วางไปบนพื้นราบอะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ได้สติหรือว่าไม่รู้สึกตัวเนี่ยแนะนำว่าให้วางลงบนพื้นแล้วก็นอนตรงแล้วก็บิดคอไปด้านข้างค่ะเพื่อป้องกันการสำลักหรือการอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าเขากินอะไรอยู่แล้วมีอะไรอยู่ในปากถ้าเกิดเขาอ้าปากอยู่เนี่ยถ้าเกิดเขาหยิบ ของออกมาจากปากเขาได้เนี่ยก็คือให้ช่วยหยิบออกมาค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กเขากัดฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีการแบบกัดฟันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่บางคนเนี่ยคือมีความเชื่อว่าจะต้องช่วยง้างปากแล้วก็เอาช้อนเนี่ย
ค่ะ อืม
ใส่เข้าไปในปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อว่าเอ๊ะเด็กจะต้องกัดลิ้นแน่เดี๋ยวลิ้นขาดอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อที่ผิดเลย
อืม ค่ะ
ผิดนะคะทำไม่ถูกเพราะว่ายิ่งเราพยายามที่จะง้างหมายถึงว่าเปิดปากเด็กแล้วก็ใส่ช้อนเข้าไปโดยที่ในขณะที่เด็กเขาชักอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดหนึ่งการอุดกั้นทางเดินหายใจค่ะนอกจากนั้นเนี่ย
อืม
อาจจะทำให้เกิดแบบบาดแผลช้อนบาดกับอวัยวะในช่องปากได้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะที่การใส่ช้อนลงไปไม่ควรทำเนาะ พอเด็กชักเสร็จปุ๊บทำยังไงก็รีบเช็ดตัวเลยลดไข้แล้วก็ถ้าเกิดตื่นแล้วก็ให้กินยาลดไข้ค่ะแล้วก็รีบพามาโรงพยาบาลมาพบกุมารแพทย์ค่ะ
ค่ะก็มาในถึงส่วนสุดท้ายนะคะในการป้องกันไม่ให้เกิดไข้ชักซ้ำนะคะหลักอย่างที่หมอบอกหลักสำคัญของการเกิดไข้ชักเนี่ยก็คือมีสาเหตุมาจากการมีไข้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะป้องกันเนี่ยก็คือต้องป้องกันเรื่องไข้ค่ะโดยการให้ยาลดไข้ค่ะหรือว่าเช็ดตัวลดไข้ค่ะแล้วก็อาจจะต้องพา เด็กเนี่ยไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอเนี่ยหาสาเหตุของไข้แล้วก็ให้การรักษา
เนาะ เพิ่มเติมเนาะ อืม
ให้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ในเด็กบางกลุ่มที่มีอาการมีไข้ชักซ้ำเป็นบ่อยๆนะคะในกุมารแพทย์บางท่านเนี่ยอาจจะพิจารณาให้ยากันชักกินตั้งแต่เด็กเริ่มมีไข้เลยค่ะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับเคสแต่ละเคสไปค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ก็เนื้อหาครบถ้วนเลยนะคะ <laughs> ก็ คิดว่าเรื่องไข้ชักเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะสามารถนำความรู้ที่เราได้แชร์ไปเนี่ยไปให้การพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะพาลูกมาโรงพยาบาลได้ค่ะ
ค่ะก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะสิ่งที่ต้องมีอย่างแรกเลยก็คือสติค่ะแล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องของทางเดินหายใจแล้วก็การป้องกันการพลัดตกหกล้มในขณะที่เด็กมีอาการชักค่ะแล้วก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือไม่ให้เอาช้อนใส่เข้าไปในปากนะคะก็คือไม่ได้ช่วยอะไรนะคะค่ะก็วันนี้เรื่องของไข้ชักเราก็จบลงแล้วเนาะครบถ้วนทุกประเด็นเนาะ
อืมค่ะใช่ น่าจะครบถ้วนทุกอย่างแล้วค่ะ โอเค
<laughs> ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็หากว่าผู้ปกครองท่านใดค่ะมีข้อสงสัยหรืออยากจะปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ปรึกษากุมารแพทย์ใกล้ตัวท่านได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ